หลังจากช่วงนี้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยคลายความร้อนจากสภาพอากาศที่อบอ้าว และเป็นการส่งผลดีแก่พื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้างแล้วนั้น ยังพบว่าถือเป็นช่วงนาทีทองของชาวบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่างพากันจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ออกหาจับอึ่ง จับกบ จับเขียด ซึ่งออกมาเล่นน้ำส่งเสียงร้องหาคู่ผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ช่วยทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการจับอึ่งกบเขียด ขายสร้างรายได้เป็นอย่างดี สอบถามนายสนุรัตน์อุทัยคำอายุ 56 ปี อยู่บ้านเลขที่ 193 หมู่ 7 บ้านวังไทรทอง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เล่าให้ฟังว่าทุกปีหลังจากฝนแรกที่ตกลงมาอย่างหนัก จนมีน้ำท่วมขังตามท้องทุ่งนา และตามแหล่งน้ำในธรรมชาติ ชาวบ้านจะรีบพากันจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับใช้จับกบอึ่งเขียด ลักษณะเป็นบ่วงตาข่ายต่อด้ามไม้ยาวพอเหมาะ เพื่อนำมาทำเป็นอาหารรับประทานในครัวเรือน ลดรายจ่ายและส่วนหนึ่งจะนำมาแบ่งขายในชุมชนและตามท้องตลาด เพื่อสร้างรายได้เสริม ซึ่งแต่ละคนสามารถจับอึ่งได้มากถึงคนละ 5-10 กิโลกรัม และบางคนสามารถจับได้มากสุดถึงกว่า 30 กิโลกรัมทำให้มีรายได้เฉลี่ยครั้งละประมาณ 500-3,000 บาทเลยทีเดียว นายสนุรัตน์เล่าต่อว่า ถึงแม้ราคาซื้อขายอึ่งจะมีราคาที่ดี สร้างรายได้อย่างงาม แต่เนื่องจากเป็นอาหารตามฤดูกาลทำให้แต่ละปีจะสามารถจับอึ่งได้เพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น และไม่เพียงพอต่อความต้องการของท้องตลาด เนื่องจากเป็นที่นิยมของผู้บริโภค มาเลือกซื้อหาไปทำอาหาร ในเมนูยอดฮิตเช่น อึ่งย่าง ยำอึ่ง แกงอ่อมอึ่ง ต้มยำอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน หรือจะนำไปถนอมอาหาร ด้วยวิธีการหมักเป็นปลาร้าอึ่งเพื่อเก็บไว้รับประทานนานๆก็ได้ โดยในปีนี้พบว่าราคาซื้อขายอึ่งจะแบ่งออกเป็นอึ่งโกรก และอึ่งข้างลายตัวที่มีไข่ ขายกิโลกรัมละ 150 บาท อึ่งโกรกหรืออึ่งข้างลาย ไม่มีไข่ขายกิโลกรัมละ 100 บาท อึ่งยางขายรวมราคากิโลกรัมละ 100 บาท นอกจากนั้นชาวบ้านยังสามารถหาจับกบและเขียดมาขายในคราวเดียวกัน โดยที่กบนาขายราคากิโลกรัมละ 200 บาท เขียดสดขายราคากิโลกรัมละ 150 บาท และหากนำเขียดสดมาแปรรูปเป็นเขียดแดดเดียวก็จะสามารถเพิ่มมูลค่า ขายได้ราคากิโลกรัมละ 200 บาท